สวัสดีครับ วันนี้วิเศษศักดิ์ธานีร่มเกล้า พามาชมการ ทำบ้านนะครับ ความคืบหน้าในการสร้างบ้าน ที่จังหวัดอุดร หลังจากเริ่ม ทำบ้านได้ประมาณ สามเดือนนะครับ เดี๋ยวพามาชมความคืบหน้า อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ บ้านจะส่งภายในเดือนนี้นะครับ ทั้งสองหลัง อันนี้ปู กระเบื้องลงรถให้นะครับ อันนี้ช่างกำลังโป้ เพื่อที่จะทำตกแต่ง พามาดูด้านใน อันนี้เป็นห้องโถงนะครับ มีไฟให้ นะครับ เป็นไฟหรี่แล้วก็ เป็นไฟสามสเต็ปนะครับ ก็มีขาว แล้วก็ สี warm นะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ พามาชมห้องครัวก่อน อันนี้เป็นพื้นห้องครัวนะครับ ปูเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีแยกแห้งเปียกให้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีซักล้างให้ อันนี้ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้ ต่อไปเป็นห้องนอนนะครับ ครับ ในส่วนของห้องนอน พามาชมห้อง master นะครับ นี้ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีไฟซ่อนให้นะครับ ห้อง master มีห้องน้ำในตัว นะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ โอเค พามาชมความคืบหน้าในการสร้างบ้าน ที่จังหวัดอุดรไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบ นี่ครับ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ชม การทำบ้านในจังหวัดอุดรอีกนะครับ สวัสดีครับ